การเปรียบเทียบเลขสองชุด เลขชุดใดมีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่า ยกตัวอย่างโดยใช้ ถาดพิซซ่า ถ้าถาดพิซซ่าแบ่งออกเป็นสี่ชิ้น เราทานไปหนึ่งชิ้น เด็กหญิง A ทานไปหนึ่งชิ้น เด็กหญิง B ทานไปสองชิ้น คนที่ทานมากกว่าคือเด็กหญิง B เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็เช่นกัน คนที่ทานมากกว่าคือ คนที่ทานไปห้าชิ้น และมาดูข้อสุดท้าย คะแนนหนึ่งร้อยคะแนน คนที่ทำได้มากที่สุดคือใคร เด็กคนนี้ทำได้ห้าสิบคะแนน เด็กคนนี้ทำได้เจ็ดสิบคะแนน เศษเจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยคือคนที่ทำได้มากกว่า นี่คือจำนวนที่มากกว่า